วันที่19พฤษภาคม2 5 6 8ต่อค่ะบทที่11 11บ,บ,บทสวดมังคละสุดตังอเสวนาจะพารานังบันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังครมุตตะมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจะกัตตันวิตาอตตะสัมมาปณิทิตจะเอตมังครมุตตะมังพาหุสัญจะสัญนจนัจะสิปัญจะวิ นาโจจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังครมุตตมังมาตาปิดตุอุปัฏฐานังอุปุตตะธารสะสังขโหอนาคุรดาจะตรมมันตาเอตมังครบุตตมังทานั้นจะธรรมจริยาจะยาตัตานั้นจะสังขโหอนาวัชาดิกรรมานิเอตมังครบุตตมังหารตีวิรตีปาปา มัจฉปานาจะสัญญโมอปปนาโทจะทม,มเมสุเอตัมมังคารมุตตะมังคารโจะนิวาโตจะสุสันตุจีจัดตตันยุตากาเรณธรรมัสวาวนังเอตัมมังคารมุตตะมังขันตีจัดโสวจัดโสาตาสะมะนามันจะทัศนังกาเรณธรรมสะสากัจฉาเอตัมมังคารมุตตะมัง ตโปจะธรรมะจริยันจะอริยสัจนะทัศนังนิพพานสังจิกิริยาจะเอตมังครมุตตมังพุทธพุทธโรกะธรรมมหิจจจตัิตตังยัสนะกรรมปติอโสกังเวชังเหมังเอตมังครมุตตมังเอตาทิสานิกตวานสัพพธรรมปราชิตา สัพพัทโสดถิงคันชันติตันเตสังมังคระมุตตะมันติ12บทสวดรัตนปรตยังกินจีวิตตังอิทะวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนัโมสมังอิทธิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัชเเนะสุวัตถิโหตุใช้ยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัตชะคาสกกยมุนีสมาหิตโตนาเตนัธเมนะสมาธิกิจิตอิทัมปิทัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโทตุยัมพุทธเศถโธปริวัตน์ยยมพุทธเศถโธปริวันนะยีสุจริงสมาธิมานันตะเรกันยะมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิรัมปิธมเมรัตตังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุเยปุขราอัฏฐสตังปสัทถาจตาริเอตานิยุคานิโหตุเตทัคขิเนยยาสุขตัดสาสาวกาเอเต,ตสุทินานิมห มหัพระราณิอิธรรมปิสังเครตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโกตุเยสุปปจุตามนาสะทันเหนะนิกามิโคโคตะมะสาสะนันจเตปัติปัตาอมตังวิคัยหะรัฐามุ มุธานิพุติงพุชม,มานาอิธัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโกตุคินังกมรานังนวังนตติสัมภะวังวิรตตจิตตา,ตายติเกขวิสมิงเตชีนาพีชาอาวิตุนหะฉันทานิพาติทีรายะทายมยัมปะทิทีโปอ,อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสสจเจนะสุวัตถิโหตุ 3มบทสวดธรรมบทสหกวัคอัตตาวเวชิตังเสยโยว,วาจายังอตตร,ราปัชาอัตตะทันตสัะบโบสัสะนิจังสยยะตัจาริโน,โนเนวะเทโณนะัคันทพโนะโมราสหาคามมุตนาีิตังอัปปะชิตังกะยิราอัตถาโรปสัสะช,ชันตุโด14บบทสวดเกสบ,บุตรสูตรภาสิตะมิทังเตนะภะควะตาชาน นตตาปัตสตาอารหาัตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทัตตุมเหมาอามนุสเสอมนุสสาเวเะมาปรัมะมปะรายะมาหิติกิรายะมาปติกะสัมปัฏทาเนะมาตัก,กะเหตุมานายะขะเหนะมาอากาวระปริวิตะเกณะมาทิฏฐิมัชชา นักขันติยามาพัทธูปะตะตายะมาสัมโนโนคุรุยถาตุเมเหอตตะนาวะชาเนยยาถาอิเมธรรมากุศราอิเมธรรมาสาวัชชาอิเมธรรมาวินโยฆะพระหิตาอิเมธรรมาสัมมาตาสมาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวตัตติพัทธตเุเมเห ปัชเหยาถายาถาตุมเหอัตนาวะชาเนยยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนะวัชาอิเมธรรมาวิญูปัสสันธาอิเมธรรมาสัมมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตุมตุมเมเหอุปสัมปัชสัมปัชวิหะเลยยาถาติ 15บทสวดอุป,ปะเนยยสูตรอุปนิยชีวิตะมัปปมายุงชลรูปะนีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนบุญญานิกะยิราทะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัปปมายังชรูปะนีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโรกามมีสังปชัชชน เหสันติเปโขโยทักกาเยนะสังยมโมวาจายะอุทธเจตัสสาตั้งตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมนโนปะก,กะโรติบุญยงธมโมหวเวรขติธรรมะจาริงธมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติเอสานานิสังโสธรรมเมสุจินเน นาทุกขติงขชปติธรรมจารีส oh ัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเขอาสรมโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเขอาศรมโขวิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตาติ ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขอเสมะโขวิสุทธิยา 16. บทสวดอป,ปันนกะชาดกอป,ปันนกัตฐานะเมทุตติยังอาหุตักกิกาเอตัธัญญายะเมทาวีตังไคเหยยะอปันนตกัง้าหุงเวสรนังยันติปภัาตานิวัตนานิจะอารามรุขขเจติยานิ มนุษสาพยติชะตาเนตังโขงสรนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสรณม,ม,มาคัมมัดสัพพทุขาประมุตจติโยจัพคัดพุทธ,ธันจะธรรมันจะสังคันจะสระนังขโขจตาริอริยสัจจานิสัมมันปัญญายาปัตสติทุกข,ขงังทุกขะสมุปปัทังทุกขัสสะจะอติกกมังอริยจันอริยันจะอัตถ ัทังกิโกทุกขปะสมะัคาพิหนังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนะมุตตะมังเอตังสนะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุตจติสิบเจ็ดบทสวดพระเทกะรัตตคาถาปตีตังนาขวาขะเมยะ นับปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตถตีตัมปะเหนันตังปัตตนจะอนาคตังสุิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันรับไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัตถวิปัสสังหิรังอสังกับขุปังตั้งวิธามะ นุพระรูหะเยพ่าบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ง่อนแงนไม่คนแขนไม่ในธรรมนั้นนั้นบุคคลนั้นพึงจเจริญในธรรมนั้นเนื่งๆนืองให้ปุกโปร่งเถิดอเชวักอิจจะมาตับปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวังอุ้งนะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ความผิดเพี้ยนในกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริม,มาตาปิงออโหรัต,ตะมะตันทิตังตังเวทเทต,ตังเวพเทกะรัตโตหิสันโตอาจิกคเตมุนีติพโมนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแปลว่า ผู้มีราตีหนึ่งจะเติรดด้วยประการชนนี้แหละ8บทสวดพินหาเวปันเจกะปันเจปันจเวคณะปาถาชาราธรรมเมาหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะโต มรณะโทธรรมโมหิมราณนังอนัตติแต่เรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพนความตายไม่ไ,มไ,มได้สเพสเพหิเมปิเยหิมะ,มะนาเปหินานาภา,าโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพลากจากของรักของจเจรเดินใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมะพันทุกัมมะปฏิสณะ เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามีกลยานังวา่าปากกระปากังวัดทศทายาภาวิษามิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทถือว่าจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอับนนปินนาหังปัญเจปัญเจวเวคิดตับผังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน,ท,วนทุกวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะกาถาทุกขปัตาจันนิทุกขาพยาปตาจันนิปยาโสกปตาจันนิโสกาหนตุสเปปิปานโนปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหหิสัมผัสตังปุญญสัมผัสทางสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสทายสีรังรักขันตุสัพธาภาวนาปิตาหนตุขันชันตุเทวตาคาถาสเพพุทธาพระปตาบัจเจกานจิตยังพระรังอรันตานจเตเชนะ รักขังพันธามีสัพพ์สูยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิาาทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาจนินีทูเปะเรโพธิะเรตะหิงตะหิงตาธรรมมาทานะนาภวันตุปูชิตาสดจิงกะรนเตท,ทวิหารมัมะเร เทราจะมัชฌานวกาจะพิกโวสาลามิกาทานาปฏิอุปัสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสปานาหูตาสุขิตาพวันตุเตชราปุชาเยปิจอันทสัมภวาสั่งเสทชาตาทโวปปปาติกา นิยานิกังธรรมมาวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขาสกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรมโมธรมัตทราจะปุขราสังโฆโหตุสมะโควาอัตถายาจาหิตายาจามเหรักขตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมมะจาริโน ุทิงสัมปาปุเลยยามาธรรมเมมริยปตะเวทิเตยิ่เบ็ดบทสวดสัพพปติทานะคาถาปุญญสิทานิกัตตสายานัญญานิกัตตกตตานิเมเตสัญจภาคิโนโหตุ สตาันตาปมาณกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีปมาจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําไว้ก่อนแล้วเยเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทยโยทิถ้าเมจายติถิาวาอันเยมัชัปตะเวนิโนคือชนเห่าใดซึ่งเป็นที่รักให้และมีบุญคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสตาตินทันติโลกัตเตมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวกาดะสังสารตาภาวะาพระเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโรคอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันท่าขันมีขันขันียมีขันสี่ขันกําลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ญาตังเยปฏิทานามอนุโมทันตุเตสิยัง เยจิมังนับปชญานันติเทวาเปสังนิเวทะยุงสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นปยาธินาณปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัเพสัตตาสัทธาผลตุอเวราสุขชีวินุ เมาปัตทันจะปรับคนตุเตสาสาสจิตังสุภาเพราะเหตุคือนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันจงอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดแปรจงถึงทางอันเกษเสมเถิดขอความปรารถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยโดยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้ามีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนตรธรรมะล่านี้เมื่อนโมทนมาแล้ว ปรดอเนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพัยดีพี่น่านโดยมูลิธิสมเด็จพระยาณสังวรนวัดบวรนิเวศตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามถึงตั้งขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมไปด้วยอนุภาพแห่งประปร,ะริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสาเร็จศักดิสิทธุประการเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอพลบุญนี้จงส่งถึงแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจองปลอดจากราชภัภยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสาเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเปิดปัญญ,ญายาะเจริญด้้วยจตุพพ,รพิรกทัง4ปะาคือ อายุบรรณสุขขับภระเธอขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่าน